สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมช่องนางฟ้าสล็อตค่ะสวัสดีค่ะลูกๆใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะคุณแม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้รับชมคลิปก่อนใครค่ะ เกมนี้ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลยใช่ไหมกับ Bakery Bonanza นะคะเกมที่ทุกคนขอกันเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้มาเล่นให้เลยจนมีเกมใหม่เข้ามาเป็นเกมอะไรนะสงกรานต์กับเกมพูดลึกลับอะเหรอ พูด3ตัว3กุมารนะ เดี๋ยวเรามาดูกับเกมนี้เลยนะจะกับ Bakery Bonanza จ้ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สัญลักษณ์ก็จะมีประมาณแบบว่ามีพวกขนมเค้กอะอะไรจ่ายแพงสุดไปดูกัน เกมนี้น่าจะเป็น 5x5 หรือเปล่า 5x5 หรืออะไร Bakery Bonanza คือเกมสล็อตวิดีโอแบบ6เพา5แถว 1 2 3 4 5 6 6เพา1 2 3 4 5กิเลนจ้า ตารางกิเลนจ้าเดี๋ยวดูอัตราการจ่ายนะจ้าอะไรจ่ายแพงสุด Y เป็นหมวก scatter เขียนว่า Bakery Bonanza ไม่ได้เขียนว่า free spin หรือว่า bonus feature หรือว่า scatter นะจ๊ะเขียนว่า Bakery Bonanza เลย scatter Y ไม่เป็นเงินนะจ๊ะแพงสุดคือเค้กปอนนี้จ้ะเค้กสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต dark choc สตรอเบอรี่อันนี้ก็จะเป็นครีมแยมสตรอเบอรี่เค้กแยมสตรอเบอรี่เบเกอรี่ร้านนี้ชอบทำเค้กสตรอเบอรี่อ่ะอุ้ยมีครัวซองแอลมอนด์ด้วยบ่แม่นเขางัวเด้อ อันนี้น่าจะเป็นชิฟฟ่อนบอ หรืออะไร เบเกอรี่วันนี้เป็นยังไงกันบ้างโอ้ยมีใครเข้ามาเล่นเกมนี้กันบ้างไหมได้ยินข่าวว่าออกมาก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเกมนี้สามารถซื้อ free spin ไม่ได้ <laughs> ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะคะหาที่ซื้ออยู่ <laughs> กดคำว่า PG กดเตาผิงไฟก็ซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว ปั่นไปเรื่อยถ้าเหนื่อยก็พัก feature มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าอีเพาพิเศษแตกนี่คือมันจะเพิ่มตัวคูณล่าสูตรเขา free spin ตีนี่ ใช้ free spin กี่อันอะไรยังไงยังไม่รู้เรื่องเลย หน้านอกไหลแต่คูณ2คูณ2รวมเป็นคูณ4แตกต่อไปจะแตกเป็นคูณ4ดอกนี้จะได้คูณ4ยังไม่ได้ทำอะไรท่านผู้ชมโบนัสเขาแล้ว4อันครัวซองแอลมอนด์ฟาดไปที่คูณ6 feature ด้านล่างสุดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันโดนมันถูกหรือมันแตกอ่ะ ไอ้คูณ2จะออกมาบวก เอาใช้กี่อันใช้5อันเหรอ ใช้กี่อัน ใช้5อันเหรอ แล้วทำไมใจเต้นตุบๆเดี๋ยวใช้กี่อันฉันงง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า12ครั้งหมุนจะได้อะไรไหมแต่ใช้กี่เริ่มต้นที่คูณ3งงอ่ะใช้กี่อัน หัวใจ ไม่โดนเอ้า Scatter เพิ่มรอบหนึ่ง3คูณ3เป็นอ๋อเอาตัวคูณมาบวกเอาตัวคูณที่แตกช่องด้านล่างมาบวกกันแล้วจะเป็นตัวคูณที่อยู่ถาวรนะไม่หายไปคูณ9ก็จะเป็นคูณ9กลายเป็นคูณ15เอา โบนัสเพิ่มทีละ1งง พอคูณ15แล้วก็ยังไหลต่อเอาคูณ3บวกเข้าไปอีกเป็นคูณ18คูณ18ต่อไปจะเป็นคูณ21คูณ24เลย นะจ๊ะหัวใจคูณ27เกมนี้ช้ามาก เป็นเกมที่แทบจะไม่ big win ขนาดคูณ15 18เมื่อกี้ยังไม่ big โอเคเค้ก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 แบบนี้คูณ27เอ้ยเค้กเมื่อกี้โหดมาก Happy Birthday to you เลย เค้ก dark choc สตรอเบอรี่ว่าหัน Happy Birthday to you เลยเดี๋ยวเรามาดูรางวัลก้อนโตว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอันนี้รางวัล mega และ super mega จะเป็นสีอะไร จริงๆแล้ว CH.3 นางฟ้าสล็อต CH.3 เคยเล่นให้ดูแล้วนะคะแต่ว่าลืมหมด อันนี้คือรางวัล super mega วู้ดอกเดียว2,100 200เท่าจาก bet เบาๆ เป็นกำไรเราเลิกเล่นเลยนะ เกมนี้ไม่สามารถซื้อ free spin ได้ คูณ33แล้วค่ะขนาดคูณ33ฟาดเข้าไปเมื่อกี้ แสดงว่าอัตราการจ่ายจำไม่เยอะ โอ้โหเค้กไปอยู่ทางหลังเบิร์ดเร็วๆหน่อยสิหัวใจ ไม่ big win ค่ะเพราะว่าเหมือนอัตราการจ่ายจะน้อยอ่ะก็คือมันจะให้ตัวคูณมาเยอะแต่ว่า สัญลักษณ์น่าจะจ่ายไม่แพง ช้านี่เนี่ย จ่ายไม่แพงค่ะคูณ36ถ้าเป็นเกมอื่นเลยคูณ36ฟาดเข้าไปขึ้น big win แล้วนั่นนี่ คูณ42แล้วจากก็ยังไม่ big win คิดดูเอา น่าจะ ดูคูณ48แล้วนะ คูณจะครึ่งร้อยแล้วยังบอ big win อยู่สูง เกมนี้ซื้อ free spin ไม่ได้วะครัวซองไม่ลงแถว3เลย ครัวซองหล่นลงมาแถว3ไม่หล่นป๊าดคูณ48เราไม่ big win โอ้โห big win แค่อีเค้กปอนใหญ่ปอนเดียวแสดงว่าฉันต้องพึ่งกับ อีนางเค้กก้อนนี้แน่ๆเลยใช่ปะ ไม่รู้อ่ะคืองงอ่ะ อันนี้คืองง เป็นกำไรมาแล้วนะคะ2,800เบาๆ คูณ48เราไม่ big win แหม ยังอยู่กับเบเกอรี่เช่นเคยนะคะ ยังอยู่กับโรงงานขนมหวาน ขอดูอีกนิดนึงได้ไหม จ่าย50 30 15แล้วก็8แล้วก็6 5 4 4 4ใช้ scatter กี่อันใช้4อันแต่เมื่อกี้ได้5อันก็เลยได้12รอบหมุนใช่ไหมมันไม่ได้เรียกว่า scatter หรือ feature bonus มันไม่ได้เรียกว่า free spin มันเรียกว่า Bakery Bonanza ตามตัวจ้า ไม่มีไหลไม่มีเอยเลย เกมนี้ทำมาได้น่ารักมากเลยนะคะแต่โคตรหนังบ่มากเล่น ไปแบบเทอร์โบได้นะนี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ทำไมช่องมันน้อยจังเลยว่าจะให้ไหมเนี่ยฟึบฟึบว่าให้ตาม step เพิ่งออกมาเมื่อกี้แหมเค้กปอนด์ใหญ่ฟาดเข้าหน้าเลย Happy Birthday to you ไปกันต่อโอ้โหเร็วมาก อย่ากดเทอร์โบนะ เตือนไว้ก่อนว่าเกมนี้เข้ามาเล่นอย่ากดเทอร์โบเธอดูสภาพตึงตึงโอ้โห หมดเร็วอยู่นะหมดเร็วอยู่นะ จริงๆแล้วเป็นกำไรมา 2,800 เมื่อกี้แต่ไม่ยอมค้างค้างค้าง จอค้างขออภัยด้วยนะคะ กระตุกขออภัยด้วย เน็ตบอดี้ มันใช้4อันเพราะฉะนั้นหล่นลงมาเลยอีกอันหนึ่งแหม อีกอันหนึ่งหล่นไหม ไม่หล่น ยังได้ไปต่อ2ช่องเล็กๆไม่ให้หรอกมั้ง เดี๋ยวรอช่องใหญ่ๆก็ได้ โอ้เร็วมากแก ใครเกิดโทโบนี่เสียใจด้วยนะ ดูฟึบฟึบโอ้โห สุ่มเป็นเค้กปอนใหญ่ให้หน่อยสิ อยาก Happy Birthday to you มากเลยใครเกิดวันนี้บ้าง เอาเค้กไปกิน น่ากลัวมาก เกมแบบ โดนดูดเร็วดู เป็นกำไรมา 4,800 เมื่อกี้เหลือ 4,100 แล้วเนี่ย ช้านิดนึงนะ ถ้ามันถูกมันโดนหรือมันแตกมันจะช้ามากเลย ดู slow motion อยู่นั่นแหละ ซาซา เป็นวายจ้า วายเป็นหมวก ไม่ใช่หมวกพ่อครัวไม่ใช่หมวกกุ๊กนะคะหมวกของออก คนทำเบเกอรี่แหมบ่แม่นหมวกแม่ค้าอาหารตามสั่งเด้อ ไม่ใช่หมวกแม่ค้าอาหารตามสั่งเธอดูดีๆ สิมาหมวกแม่ค้าอาหารตามสั่งอย่างหมวกแบบ คนทำเบเกอรี่เขาเรียกอะไรเรียกเชฟหรอเรียกกุ๊กหรอหรือเรียกอะไร bakery tender หรอถ้าบาร์เทนเดอร์คือคนชงเหล้าบาริสต้าคือคนชงกาแฟ คนทำเค้กเขาเรียกอะไร กุ๊กเชฟติเรื่องไหน รัวไปลูก หัวใจแอปเปิลคายหนึ่งวิธีการแตกคูณ4เข้าไปจ้าล่าสุดไหลต่อเนื่องไป เป็นกำไรมาแล้ว 2,800 ไม่ยอมเลิกเล่นค่ะอีกเจ้าน้อยกับเบิร์ด เป็นช้าๆอยู่นะ จังหวะแตกปุ๊บเนี่ยช้าแต่จังหวะที่ไม่แตกมันตุงดูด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 อย่างเร็วเลย วายมา หมวกแม่ค้าอาหารตามสั่ง โอ้3 scatter ไม่ใช่4เขาไม่มี scatter เขาไม่มี bonus feature เขาเรียกว่า Bakery Bonanza อุ้ยเบเกอรี่ลง ป้ายเบเกอรี่เขา <laughs> จะเรียกอะไรดีป้ายร้านค้าเบเกอรี่ เกมเสียงน่ารักดีนะเหมือนแบบอยู่ในโรงงานขนมหวาน ป่านในหนังการ์ตูน เกมนี้ไม่มีแม่มดนะจ๊ะไม่มีแม่มด เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นเกมที่ น่ารักเขาทำเบเกอรี่มาเขาไม่ได้มีแม่มดมาทำของหวานแล้วล่อคนเข้าไปติดกับดักอะไรอย่างงี้ไม่มีครัวซองแอลมอนด์ 4,500 อุ้ยฟื้นว่ะ อุ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วโอเคเข้า เดี๋ยวเรามาดู free spin รอบนี้ว่าจะเพิ่มความไรให้เราสักนิดหนึ่งไหมแต่ว่าอัตราการจ่ายโคตรน้อยค่ะขนาดคูณไป48จะครึ่งร้อยแล้วยังจ่ายน้อยเลยไม่ big win ไม่ super mega win เลย10ครั้งหมุนแบบเข้าเองค่ะเพราะว่าซื้อ free spin บ่ได้เกมที่ซื้อ free spin ไม่ได้มันจะให้เข้าเองบ่อยค่ะแต่จะจ่ายไม่จ่ายนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะมาเริ่มกันเลย เริ่มต้นที่คูณ3ค่ะหลังจากคูณ2หายไป กล้องเอายังได้เปิดหัวคูณ3 3บวกบวกเข้าไป3คูณ3บวก3บวก3เป็น9บวก3เป็น12คูณ12ค่ะ บวก12บวก3เป็น18บวกบวก6เป็น24ยังไม่ big win ถ้าเป็นอิลักกี้เนโกะนะได้ตบข้ามแป้นพิมพ์แล้ว ออกจากฟรีนี้แยกย้ายนะจ๊ะพอเปลี่ยนกำไรแล้ว หัวใจ คูณ24เป็นคูณ27ไหลต่อเนื่องไปข้าวหลามตัดค่ะคูณ27คูณ33ครัวซองแอลมอนด์ อันนี้ big win ขออนุญาตกดข้ามนะคะเพราะเห็นหน้าตาแล้วมันก้อนโตเฉยๆไม่ super mega free spin รอบนี้ก็ เกือบ100เท่า จากเดิมพันเกือบละ เค้กสตรอเบอรี่คูณ36ครัวซองอัลมอนด์ สุ่มเป็นครัวซองครัวซองแตกสุ่มเป็นครัวซองแล้วจะเอาครัวซองมาจากไหนงง อุ้ยดอกเดียว1,300เลยครัวซองมันแพงเหรอ อีเค้กอ๋อสตรอเบอรี่ dark choc ยังไม่โดนเลยนะ Happy birthday to you รอบสุดท้ายค่ะ โอเคคูณ39รอบนี้ได้มา 2,700 Bakery Bonanza ค่ะใครยังไม่เข้ามาเล่นเข้ามาจัดได้เลยนะหนาลากแห้งอีหลีไม่แนะนำให้กดเทอร์โบนะจ๊ะถ้ากดเทอร์โบแล้ว หายเร็ว ดูนะ หายเอา ตบแล้วแตกว่ะช่วงนี้ หายหายหายเร็วไหมมึงว่า อย่ากดเทอร์โบเด็ดขาด หาย เอาไม่หาย ตัน ตันแล้วนี่ อีนังเค้กเอายังไม่ตัน หาย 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 โอ้โห หายเร็วมาก ฉะนั้นแล้วเข้ามาเล่นอย่ากดเทอร์โบนะจ๊ะ ใครสนใจอยากจะเล่นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่องนางฟ้าสล็อต FC ไว้ด้วยนะจ๊ะ เกมมันน่าจะไม่จ่ายแล้วแหละ 2 ฟรี เพราะฉะนั้นเกมนี้ซื้อ free spin ไม่ได้นะจ๊ะ เกมที่ซื้อ free spin ไม่ได้ก็จะให้เข้าง่ายแบบนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นกำไรนะคะ สวัสดีค่ะ